สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อ
นะ
นี้สิมันพาชม
ใช้ เสื่อ
เสื้อนะคะที่ตัดแล้วนะคะ
เช่าว่างวัน
เนี่ยเสื้อลายชาววังเนาะค่ะที่ออมใส่อยู่นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยเป็นเสื้อประจำอำเภอวังสามหมอเลยเนาะค่ะเป็นลายชาววังนะคะสีชมพูเราสามารถใส่กับกางเกงก็ได้เด้อพี่น้องสามารถใส่กับกางเกงใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ มื้อนี้มีแต่ลายงามๆจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะเดี๋ยวออมสิให้เบิ่ง อันนี้ สีนี้ก็มีนะคะนี่นะคะสีนี้ เป็นสีชมพูกลีบบัวเข้มนะคะสีชมพูกลีบบัวเข้มนะคะหน้าผา ยาว2 เมตรนะคะถ้าผู้ใดสนใจ ก็ ติดต่อมาได้เนาะค่ะ700นะคะผืนนี้700 บาทนะคะ เข้าไปสามารถไปตัดเสื้อได้นะคะตัดผ้าถุงได้นะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆนะคะ นี่จะเป็นลายแบบนี้เนาะค่ะสวยอยู่ด้วยค่ะสีนี้ของอ้อมเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้เนาะค่ะเป็นชมพูอ่อนเนาะค่ะ ชมพูอ่อนสวย ถ้าอยากได้เป็นแบบสำเร็จก็มีนะคะแบบจังสีก็มีนะคะตัดไห่นะคะอันนี้สวยนะคะใส่กับกางเกงยีนก็สวยเป็นทันสมัยค่ะเขาก็จำเป็นต้องใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดกับห้าเป็นเท่าไหร่7กับ5
เฉพาะเสื้อนะคะอันนี้เฉพาะเสื้อ เนี่ยนะคะเราก็ขายแยกขายนะคะเฉพาะเสื้อเขาก็ขายด้วยกันนะคะ ก็เสื้อนี้นะจ๊ะ
มัน 4,500
เสื้อ 1,500นะคะตัวนี้1,500เสื้อนี่1,500นะคะ นี่ค่ะสวยมีคุณค่านะคะ หรือเขาสิเอาผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นชมพูกลีบบัวเข้มนะคะชมพูกลีบบัวเข้ม วันนี้ก็อยู่ตรงที่เขาตัดผ้าค่ะ ที่ตัดผ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งไปที่ละชิ้นเนาะค่ะ อันนี้นี่นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นลายขอ
ใช้ขอ
นี่ค่ะ จะเป็นลายขอที่เขาทอเองนะคะสีนี้เลยนะคะ นี่
เออ
เราเอาไปตัดเสื้อได้นะคะตัดผ้าถุงได้
เฮ็ดในผ้าพื้น ไปเสียบเพียง งามคือข่อย
สวยเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยนะคะคนใส่กับงามเนี่ยค่ะใส่ไปแล้วดูดีเบิด
เอาแขนยาวไปเลย มันรู้จัก
<laughs> ใส่ไปแล้วดูดีมาทุกคนนะคะ
อันให้ร่องเลยพ่ออยู่แขนยาว
อันนี้ราคา900 บาทนะคะตัวนี้ราคา900 บาทนะคะ เป็นสวยนะคะ ต่อไปจะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงเข้มๆสักหน่อยนะคะสีม่วงเข้มๆสักหน่อย ถ้าผู้ใดอยากได้ก็นั่นได้นะคะติดต่อได้ยาว2 เมตรนะคะตัวนี้นะเป็นผ้าถุงงามเลยพี่น้องใส่แล้วที่งามแต่เป็นลายส่งผ้าถุง ลายนี้นะคะ สวยได้พี่น้องเวลาเขาก็เฮ็ดผ้าถุงได้นะคะ
เงินไปซื้อ
นี่นะคะ เอาตามมันเข้ามาเฮ็ดเป็นผ้าถุงได้นะคะ งามนะคะ สวย เป็นลายแบบนี้นะคะต้องตำเอง ฝีมือ ไทยอำเภอวังสามหมอนะคะ ฝีมือไทยอำเภอวังสามหมอ อันนี้จะเป็นอ ม่วงเซอร์เซอร์นะคะอันนี้อม่วงเซอร์เซอร์บางคนก็มัก
ม่วง ม่วงดอกมะเขือบ่คือม่วงอีหยัง
แบบ อันบางคนก็มักแบบนี้นะคะม่วงเซอร์เซอร์ ไปตัดชุดตัดถึงได้นะคะ
มันเป็นชุดเลย
อันนี้หนึ่งชุดนะคะ1,400ค่ะอันนี้หนึ่งชุด1,400นะคะใครอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อค่ะ งามเหมือนทุกคนนะคะถ้าใส่ผ้าถ้าใส่เสื้อตัวนี้เข้าไปเนาะใส่ผ้าไทยเข้าไปนะคะ
ผ้าไทย ใส่สบาย
ใส่เย็นๆนะคะ อันนี้ลายขอนะคะตัวนี้สวยมากเลยสวยมากนะคะอันนี้ 1,500นะคะ
อืม เอาอย่าง
อันนี้1,500นะจ๊ะนี่ตัวนี้1,500นะคะลายขอสีน้ำเงิน มีผ้าพื้นพร้อมนะจ๊ะใครอยากได้ อุ้ยตัวนี้ตัดเสื้อก็สวยได้พี่น้อง ตัดเสื้อก็สวยนะคะ มากลายนี่แบบ พี่น้องว่า ตัวนี้ก็สวยพี่น้องแน่อุ้ยนะคะ คุณนะคะ เนี่ยมาตัดเสื้อตัดชุดได้เลยค่ะยาว2 เมตรนะคะผู้ใดตัด เสื้อผ้ากะคิดฮอดคิดถึงค่ะ เอามาอุดหนุนร้านอ้อมในเด้อจ้า
นั่นร้านอ้อมบ้าน
เขามาอุดหนุนร้านอ้อมแน่เดี๋ยวอ้อมก็จะมีของแจกของแถมมีส่วนลดให้เนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมี พอดีเดี๋ยวอ้อมสิตัดผ้าแล้วเดี๋ยวอ้อมจะออกมาแขวนให้เบิ่งเนาะค่ะว่าผู้ใดอยากได้ทรงใดแบบใดก็มาเลือกได้เนาะค่ะขายบ่แพงเนาะค่ะขายเฮา คล้ายๆก็ว่าให้พี่น้องได้ใส่ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า อันนี้ มาดูนี่ค่ะอันนี้ก็สวยด้วยพี่น้องอันนี้เป็นแค้นริมโขงพี่น้องเป็นว่าแค้นริมโขงริมโขงนะจ้า
แค่
นี่ตัวนี้กันนะคะนี่900 บาทนะคะนี่900 บาทผู้ใดอยากได้มาเอาเลยเด้อพี่น้องอู้จะมันสวยเนาะค่ะใส่กับชุดผู้ไทยก็สวยเด้ สินผู้ไทยสินหัวผู้ไทยเนาะพี่น้องนี่เลย เขาอยากได้แบบนี้ก็ได้นะคะ สวยนะคะ ผ้าไทยนี่บ่จำเป็นต้องใส่กับผ้าถุงก็ได้ค่ะใส่กับกางเกงยีนเฮ็ดเป็นคนสมัยใหม่ไปเลยนะคะนำสมัยนะจ๊ะบ่จำเป็นต้องใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะเอาไปตัดใส่ได้เบิดทุกโอกาสนะจ๊ะ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ต่อมาได้เลยนี่แต่สวยๆนะคะ นี่นะคะ
ต้องผ่าข้ามอยู่เลยผ่าห่อ
นี่นะคะแต่ละผืนบ่แม่นว่าอันนี้เด้อค่ะแต่ละผืนนี่มีคุณค่าได้พี่น้องต่ำซั่วสิได้บ่แม่นว่า มือสองมือได้เด้อค่ะต่ำซั่วสิมัดมีมัด นี่ย้อมนะคะซั่วสิไอ้เฮ็ดเป็นหลอดปั้นหลอดออกมาซั่วสิต่ำได้แต่ละผืนเป็นหยังมันคือราคาจังซี่เนาะค่ะ
เอามีแบบ
มันก็เป็นงานฝีมือเนาะพี่น้องเนาะ ซอยอุดหนุนชุมชนกันนะจ้า เนี่ยผู้ใดบ่ทันได้มีก็เอาไปใส่ได้นะคะผ้าคาม ใส่บุญบั้งไฟงามๆเนาะพี่น้อง แม่นตัวนี้นะคะตัวนี้800จ้ะผ้าคามตัวนี้800 นะคะ
มีภาพแข็งก็มี
ใครอยากได้ก็ใครมักแบบใดก็นั่นเนาะค่ะ
ผ้า ผม
ว่าเฮาไปเฮ็ดสบายก็สวยสวยเนาะพี่น้อง ผมมักเฮ็ดจังซี่เด้ใส่น่ะมันจะมักพับครึ่งเด้ นี่ค่ะ มักพับครึ่ง
ห้ามดีเลย
งามนะคะอันนี้ผ้าคามนะคะ นี่นะคะ สวยเลยพี่น้องใส่ไปก็สวยต้องใส่ตัดกับนี่ก็สวยนะคะ
ราคา
นี่นะคะ
อืม
อันนี้ก็สวยด้วยกันนะจ๊ะผืนนี้งามด้วยกันจ้ะผืนนี้ก็ราคาเท่ากันนะจ๊ะราคาเท่ากันกับผืนนี้นะคะถ้าผู้ใดอยากได้ผืนใดก็ทักมานะจ๊ะผืนนี้ก็สวยด้วยพี่น้อง
ใส่ว่านี่
ใส่สวย นะคะ นี่ก็สวยนะคะเวลาเขาอยากพับก็ได้เนาะค่ะถ้าไม่อยากพับก็ได้เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะอันนี้ใส่ให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านอ้อมมีหลายนะคะหลายนะคะพอดีแล้วสิได้เปิดเป็นกิจจลักษณะเป็นร้านนะคะพอดีสั่งเพิ่นก็สั่งฝีมือในอำเภอวังสามหมอเด้อค่ะเป็นสั่งปองตัดผ้านะคะ เนี่ย
เป็นร่างกัน
เป็น ร้านให้สั่งละปองนะคะ
นี่ได้เสียจะมีหอยนี่เรื่องเดียวเห็นบ่
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เพิ่นตัดออกมานะคะ
บ่เนี่ย
เนี่ยเป็นน้ำปองนะคะเพิ่นตัดผ้า ให้เฮามีแต่ตัวงามนะคะชุดงามๆบ่ต้องห่วงเลยค่ะฝีมือสั่งเฮานี่อยากได้แบบใดบอกมาเลยค่ะทรงใดบอกมาเลย เฮ็ดใจเบิดทุกอย่างเพิ่นใจเย็นนะคะเพิ่นใจเย็นตัวนี้ก็สวยเด้อพี่น้องตัวนี้ก็งามนะคะ เพิ่นใจเย็นเนาะ ผ้าที่เฮาตัดชุดที่เฮาตัดนี่คือให้น้าปองเพิ่นตัดให้เนาะค่ะให้น้าปองเราตัดให้เพราะว่าน้าปองเราฝีมือดีใจเย็นเนาะค่ะ ร้านเฮาก็ ขายหลายอย่างด้วยจ้ะ แต่ว่าอันเดียวอันอ้อมสิเอาอันนี้ไว้ก่อนเนาะพอดี อันนี้เอาไปก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ
ตรงนี้ใส่แล้วไม่เอา
ตัวนี้นี่ผ้ามัดผมนะคะ
พันเข้าขาย 1,500
ผ้ามัดผม แล้วพี่น้องเนาะตัวนี้สวยสวยค่ะนี่300นะคะ300นะคะ ตัวนี้นะเวลาเฮาเกาผมนะคะเกาผมเฮาใส่กับชุดไทยเนาะค่ะเฮาก็สามารถเกาผมได้แต่ว่าพอดีอ้อมบ่ได้เกาผมนะคะมื้อนี้เพราะว่าอ้อมใส่ชุดแบบว่าเก๋ๆเท่ๆใส่แบบว่าบ่จำเป็นต้องอันนี้เนาะค่ะใส่กับกางเกงก็ได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็สวยนะคะ ออกแบบที่ใส่ฝีมือ
มองได้กินบ่ ที่จริง
ชาวบ้านเฮาเนาะค่ะตำ
มันมีเงินออก แค่สแกนเงินไปก่อนเลย
ซอยกันอุดหนุน ฝีมือคนไทบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็จะได้มี แรงงานอิหยังเพิ่มขึ้นเนาะค่ะหนึ่งสร้างก็จะได้งานเนาะค่ะทุกคนผู้เฒ่าผู้โทก็ได้มีงานเฮ็ดได้ตำผ้าขายเนาะค่ะพี่น้องก็มีกำลังใจให้เพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้สร้างเฮาก็สิเป็นลมแล้วค่ะตัดผ้าเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้อยู่ได้เซา <laughs> บ่ได้อยู่ได้เซาจักเม็ดเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นออเดอร์เพิ่นก็หลายหลายเลยพี่น้องพี่น้องมีไฮไลท์พิเศษจ้านี่ตัวนี้ป๊าด ผู้ใดพลาดตัวนี้นี่บ่ได้เด้อพี่น้องพลาดบ่ได้
สวยค่ะสวย
ตัวนี้พอดีรุดจองมาเด้อจ้าเพิ่นจองไว้แล้วพอดีเพิ่น
เป็นบอก
มีก็มีเหตุผลของไผของมันเนาะค่ะพอดีมีเพิ่นมีเหตุผลของเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเอาเนาะพี่น้อง
ไม่ผ่าพื้นพ่อ
นี่รุดจองมาอันนี้นี่1,800นะจ๊ะ1,800นี่คือได้เบิดทุกอย่าง
คือออกแล้ว
มีผ้าพื้นพร้อมนะคะผ้าพื้นนะคะเป็นลายนี่เป็นผ้าข้ามพี่น้องอุ้ยสวยได้พื้นนี่ถ้าไผพลาดพื้นนี่นี่บ่ได้เลยนะคะที่จริงนะ
เป็นผ่าสี ที่ได้มี4 เมตร
ที่จริงนี่อันของเข้าเจ้านะคะแต่ว่าพอดีเข้าเจ้ารู้จองมามื้อนี้ออมสิมาปล่อยแล้วค่ะนี่ปล่อย
ทั้ง 4 เมตร 4 เมตร
เนี่ย
นั่นน่ะ
ผ้านี่4 เมตรเด้เนาะ
จ้ะ
4 เมตรนี่
4 เมตรรวมหมด4 เมตร
รวมหมดนี่4 เมตรมีผ้าพื้นสามารถเอาไปตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลยจ้ะตัวนี้ขายไม่แพงขายแค่ 1,800จ้ะ1,800ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะมีชิ้นเดียวแล้วจ้ะชิ้นเดียวเพราะว่าอ้อมพึ่งท่อแล้วเนาะค่ะแล้วพอดีรุดจองมามีชิ้นเดียวไผได้ไปก่อนกะได้ก่อนเนาะค่ะผู้ใด ทักมารุ่นกะได้รุ่นเนาะค่ะเนาะเอาตามคิวเนาะจ้าเบิ่งให้เบิ่งไล่เด้อค่ะให้เบิ่งไล่เพิ่นแล้วก็เป็นผ้าข้ามพร้อมเนาะค่ะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้เด้อค่ะ หลายหลายเด้อพี่น้องค่ะเฮามื้อนี้ ไล่จังได๋ก็ไล่บ่เบิด นี่ค่ะ ร้านเฮาก็ยังมีแบบนี้ขายนำเด้อค่ะ
เออใส่บุญลงไปค่ะ
นี่ ไว้ใส่บุญบั้งไฟนะคะนี่แบบนี้ก็มีนะคะแบบงานบุญงานบวชได้เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ งานบุญงานบวชเฮาใส่ได้เบิดเลยจ้ะนี่อันนี้จะเป็นผ้า
ผ้าทอมือด้วย
เป็นผ้าทอมือนะคะ นี่ใส่เย็นสบายบ่ร้อนเห็นแขนยาวจั่งซี้บ่แม่นหยังเด้อค่ะบ่ร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าทอมือผ้าฝ้ายเนาะค่ะ
เออ
นี่ ว่าเพิ่นตอนนี้เขาคือบ่ทันเลยล่ะค่ะออเดอร์เพิ่น มื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้ชมเป็นน้ำจิ้มซะก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าออมสิมาอีกออมสิมาไล่ให้ฟังอีกให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ว่าอาจสิมีสินค้าอีหยังใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้ ออเดอร์มาหลายหลายพี่น้องเฮ็ดก็บ่ทันไหมค่ะ <laughs> เฮ็ดก็บ่ทันเพราะว่ากลุ่มสตรีกลุ่มหยังเพิ่นก็อันนี้มาเฮ็ดมาทำนำกันเห็นไหมคะคือว่าง่ายๆจะผ่าก็บ่ทันเลยถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือเฉพาะอันนี้เลยเด้อค่ะ เนี่ยบ่มีเลยค่ะ หายากพร้อมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังทอผ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็เอาไปใส่ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ จ้ามื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย